สวัสดีครับผมอยู่กับผมในเกม Rust นะครับ Rust หนึ่งนาที วีสองครับ เราจะมามาเอาชีวิตรอด อี พี แรกครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยได้ปืนเลยเปิดมา แจมแจมเลย แจมเลย มันเป็นเซิร์ฟเถื่อนนะปืนเลยหาง่ายหรือเปล่าวะใช่เซิร์ฟเถื่อนปะ โอ้ย ผมก็วิ่งฟาร์มมันเรื่อยนี่แหละ ก็เป็น อี พี แรกครับ หมูบักหมูบัก ตัด อุ๊ยกูเสียวอะผมเสียว กูเสียวยิ่งผ่าเลย มันเป็น วี พี อ่ะ เปิดอยู่ วี พี ตาย เฮ้ย เลือดเลือดเลือดช้อนเลยอะ อืม นะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัสไอ้สัสเอ้า เฮ้ย ไอ้เหี้ยอยู่ดีมันหายไปเลย สุดยอดจริงๆจริงมาก เกมเอาชีวิตรอด อันดับหนึ่งของประเทศไทย เล่นเล่น เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะ หมูหมาวะไอ้หมู เจอคนตายนะเดี๋ยวผมเช็ค วี พี ก่อน เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงซ่า เอาออกคือไอ้เหี้ยเสียงซ่าเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อ่าเข้ามา เดี๋ยวนะซ่า ทีนี้ก็ไม่ทำอะไรมากวิ่งวิ่งฟาร์มจะสร้างบ้านนิดนึงครับ ผมกลัวสร้างบ้าน คนชอบอร่อย หลอยของ โอ้ ฮัลโหลนาย ฮัลโหล ฮัลโหล กดตัว วี พูด กดตัว วี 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 พูด
รัวครับรัว
ฮัลโหล เออผมเพิ่งมาเล่นนะผมได้ปืนเลย
เสียงโคตรเบาอ่ะ
เสียงเสียงเสียงใครอ่ะ เสียงผมเหรอ ใช่ไหมฮัลโหลไอ เสียงผมเบาเหรอ
อะไรนะเสียงโคตรเบาเลย
เสียงผมเบาเหรอ ผมหึฮัลโหล ฮัลโหล อุ้ย อุ้ยเหี้ย เย็ดแม่ เออ ไปปาดี นะ คลิปแรกของ ชีวิต นี้ เฮ้ยกระตุก ฟาร์มเนี่ย เรื่อยเปื่อย นับบิดทำไมมีแมปด้วย แมปก็ใหญ่อยู่ โอ้ยแค่หินไม่มีที่ขุดอ่ะ ไม้ก่อนดีกว่า เออ ทีแรกก็จะแคสเธอเออนะครับ ยังไม่จำเป็นอ่ะหนี หนี เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้คิม มีมีพันอะไรวะ เอาเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ ไอ้สัตว์ ไอ้กระดูกกูหมด อ๋อ โอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หนีไม่อย่างโง่เลยเข้ามาไม่ได้ จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ โอ้ ตายพอดี โอ้ใช้ผมใช้สูงหมดเลย เอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอด รอดดูดูหน้ามันดิ เอาชีวิตรอด เอาชีวิตรอด ยิงไปตั้งหลายนัด รูไม่มีสักรูเลย ยอดจริงๆ เราวิ่งขึ้นบนเดียว ผมว่าต้องไปสร้างบ้านแถวแถบบนๆอ่ะ คนเกิดน้อย ตรงนี้คนแม่งเกิดเยอะจัด เฮ้ย ฟางเยอะ หาอะไรให้มันจำเป็นก่อน เตาไหม เตาไฟ จำไม่ผิดมันต้องใช้อะไรวะ ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะ ขาดอีกอันหนึ่ง มันต้องมีมันหมู ซึ่งหมูมันก็ อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ อืม อืม ฆ่าหมูง่ายๆ กวางไม่ยากเลย เอ้ยเชี่ยเดินอยู่นั่น เดินอยู่นั่นแหละ เกมเขาดี เกมเขาดีมาก โอเค จะค้าแบบนี้วะ โอเค อ๋อ พอดีพอดี หล่อนแล้วกู อะไรอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้ ยากเหลือเกินครับของเกมนี้ โอ้ย ได้แล้ว โอ้ สโลว์โมชั่นด้วย โอ้โห อืดจัด อืดจัด อืดจัดจัด จังหวะนี้ แล้วอะ แล้ว เสียงอะไรมันซ่าท่าวะไอ้เอ้ย เอาออกเถอะแอด ผมมีไอดีนึงมันคราฟได้ทุกอย่างเลยเกมเนี่ย ระเบิดก็คราฟได้ ผม ไม่อยากเอามาเล่น อุ้ย ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยเอ้ย ชิบหายแล้ว มันจะตามมาเรื่อยๆปะวะ โอ้โห ปืนกูก็ไม่มี อย่าเลย โอ้ย มันตามเรื่อยๆอะหมีอะ คนเล่นก็โหดเนี่ยวิ่งมาหมี ธนูครับไงวะ ก่อนนะก่อน นี่ไง เฮ้ย วิวัฒนาการอีกขั้นหนึ่งแล้ว เยสฉลาดขึ้นว่ะ กระสุนกระสุนธนูเห็นอยู่แวบๆลูกธนูนี่ไง โอ้สโตนมีแค่อันเดียวสโตนไม่มีสโตนเลย มีใครให้กูยืมเตาก่อนวะ ประตูบ้านไอ้เจ้าของไฮเทคอะ บ้านลอยฟ้า ดูดิ คนเล่นน้อยมากเลยเกมเนี่ยเล่นเซิร์ฟไทยหมดอะ โอ้ยยืมเตาหน่อยโดนระเบิดไปยังวะ เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย เมือง เฮ้ย เกมนี้มันตกน้ำมันตาย แย่แย่ คนป่าว่ายน้ำไม่เป็น หรือว่ายเป็นวะ เอ๊ะ จะมาลองฝีมือ การยิงหมี หมีหมี หมา ยิงหมายิงหมา ยิงหมา เฮ้ยไอ้เหี้ย สวย กูยิงหมา นี่ก็ ยิงหมีต่อ ชิบหาย แม่งมีเก็บเสียงผมกลัวแม่งคนแม่งมาไง กลัวคนมันมา วิ่งตามเสียงมากลัวอย่างนั้นแหละ <coughs> แม่งโดนเขายิงตาย สวยเลย อิ่มอ่ะ โดนคิว อะไรวะ คิวอิ่มอ่ะ ชื่อแม่งอย่างเท่ โอ้โห กูโคตรเกลียด อ๋อไม่ใช่ ให้แบบหนึ่งโคตรเกลียดเลย สร้างบ้านหน้านี้ โอ้โห โอ้โห อยากให้สร้างอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเลยอะ แอดหน้าเอาออกอะ เฮ้ย เฮ้ย ทนาย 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 ไม่เคยใช้ปืนนี้เลยอะ มันเหมือน โอ้ ไอ้เหี้ย ทนาย ทนายสงครามโลก ปะวะ ไอ้ที่เรา เอ้า ค้าง ทนาย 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 จะไปไม่ถึงไหนเลยไอ้เหี้ย บ้านยังไม่ทันสร้าง สวย นี่แหละ บ้านโดนระเบิด ทำการเอาไม้วาง แล้วก็เอาเหล็ก แล้วก็กด E แล้วก็กด E จะมีไปทำไมวะ คนมันอยู่ทางไหนกันวะ ไอ้เมือง เหี้ยอะไรวะ อ่านไม่ออกไอ้สัตว์ ว่าไอ้เมืองที่ผมเกิดอะแรกๆเลยอะ แม่งคนแม่งเยอะจัดอะ ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร ตายก็เกิดแต่เมืองนั้นอะ เออ เกม ไม่เคยเกิดเมืองบนเลย คงยากมั้ง เกิดเมืองบน โอ้โห โอ้ย ครับไงวะ กองครับเหรอ กองครับ ไม่ใช่แล้วปะวะ ก็หา หา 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 หรือยังไม่มีใบครับ ชัวร์ปะ อืม ครับไม่ได้ ไอ้ชิบหาย ใช้นี่ก่อนเลย เดี๋ยวคงเจอ แค่นี้แหละ เข้าใจแล้ว ห้าสี่ไปไหนล่ะ โอ้แต่ละคนตั้งชื่อ ไอ้ที่นี่ไล่เก็บของอย่างเดียวเลย โหดไปไหน สโตน ต้องใช้หินน่ะ เอาไม้ไหลมาก่อน ถ้าได้อีกอันเขาเรียกว่าอะไรวะที่ขุดหินน่ะเออ ยาวๆแม่งจะได้เยอะกว่า นี่แม่ง ลองจากอันนั้นน่ะ เออ ไกลเหลือเกินหิน หินในต้องในร่อง เอ้ย ค่อนข้างจะสวย คอมค่อนข้างกาก ค่อนข้างแบบโคตรกากอะ เดี๋ยวไม่ทัน นี่ ดู เฮ้ยโอ้โห โห ป่ามีประตูเน็ต ความเป็นจริงไอ้เหี้ยนี่แค่กระตุกสองสามครั้งมันก็แตกแล้วนะ ไม้แค่นั้น ระบบเกมเขาดี สวัสดีครับสำหรับ part แรกก็จบแล้วนะครับเจอกัน part ต่อไป โอเคขี้เกียจเล่นอ่ะเออแค่นั้น